ว่าคือสิปวดเอวโลด
ปวดแอว
ปูมาบ่
ปูมา
มามามา
แค่บ่แม่นยายแดงบ่
เอาท่านผู้ชม เจ้แดงกำลังสิโทรหาปู่ ปู่อันสารคามเพิ่นโทรมาเนาะว่าสิโทรกลับปู่อันเพิ่นลงอยู่โพธิ์ทองค่ะท่านผู้ชม
ไหนเนาะปู สูบไปแซ่บแท้อย่าสูบแม่นะ
น้ำเขาบ่มาให้ปูกิน
ไปแบบ
สูเนาะ
ขอประท่านโทษค่ะ น้ำมาน้ำมา
เพิ่นว่าแม่นปูสันแล้วสิสันดอก
ปูน้ำคนหน่อยเนาะ
น้ำอันหลอดดูดดูดดอดที่ไส ดูดดอดน้ำนองอ่ะเด้
ต้นโพเงินโพทองนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยมาหอมแท้
มา แก่บน
ปูบ่มักยานี่
ห่วยเอาจังไดเอาสิกาเลยบ่
มันบ่ใหม่
ใหม่มี
อ๋อบ่ใหม่
บ่ใหม่
มีบ่อยากสูบพ่อเจ้า
ยาอีหยัง
อย่าสูตรใบตองเนาะมันต้องเป็นใบตองเนาะปูเนาะ
เพิ่นอยากได้ยาซองพุ่นซั่นบ่ ค่อยใหม่ มาคือจังเจริญแท้ปูนี่ เพิ่นเคยมองเจริญเพิ่น
โตนะเอาอยู่โตมาให้ปู
ท่านยัง เชิญทานเลยน้ำปูนี่ก็ได้ ปูเป็น
ไม่ปู
ปูเพิ่นลงมาคุยกับปูก็ได้
คุยมาขอน้ำเพิ่นนี่
เอามาใส่มือปูโลด
มาอันบริจาค
เอามาใส่มือ
มีค่ะมี
มีอยู่
ปูเพิ่นมาปอนใส่มือปูโลดนี่เพิ่นทำฮะ
อ่ะป้อนใส่มือเพิ่น
เลขถูกกับเลขกัน ตรงกันเลย
เอ้า
กับเลขกัน
แม่ว่าสิจุดธูปอยู่แม่ก็ลืม ฮะ ใช่
08เห็นบ่นี่ เลขตรงกันเลยนี่0นี่8ก็8ตัวนั้นนะ08มันตรงกันกับเลขกันที่เขียนลงหันเลย หุยเลขตรงกันเลยจัดจัดเลยเฮา
แปดบ่
อยู่แล้วนั่นไหม เลขทูบไหม
อืมแม่
นี่แม่อันนี้0อันนี้8แม่แม่
แม่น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  โอ้มันคืออยู่ขอบงวนนี่เนาะ
เฮ้ย
บ่อยู่กลางคือเก่าเนาะ
บ่แม่นที่บ่เคยจุดทูบดิ
ซื้อลอตเตอรี่เฮา
จุดทูบมันตรงกันเลยโอ้ขนลุก
ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เฮา ซื้อลอตเตอรี่ไว้
บริวารปูดีใจหลายเด้อ เออมุเจ้าสิได้อีกอยู่
สาธุค่ะ
ได้เด้อปูเอ้ย
บ่
วันนี้วันที่22
อืม
22อันบ่ถือก็ให้ถือน้ำเพิ่นเด้อปูเอ้ย
ปูแล้วมาบริจาคแล้วบ่เคยหมุนเข้ามาแล้วก็มาพ่อ
หอมมือยา
ดวงของเรา
เจ้าบ่ท่าเอาโชคบ่ ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
ได้แล้วมั้ย
ให้แล้วหรอบ่
บอกแล้ว
บอกแล้วเลยเห็นอยู่กระดาษแล้วมัน
ปูมักคนสัจจะ ได้แล้วก็ได้กินทุกคน ได้กินทุกตรง ได้สิได้อีกอยู่ เดี๋ยวปู่สิให้อีกอยู่
สาธุ เหยียบไว้เลยเด้อ มันแม่น
ซื้อบ่ได้ดอกลูกเด้ออีนางนี่เด้อ ผู้ใดเป็นสายนี้เพิ่นจะบ่ได้เพิ่นจะบ่ได้ซื้อถาเข้ามาในนี้แล้ว นั่นคือเป็นสายของเพิ่น เข้ามาในนี่จะซื้อเลขอยู่นี่บ่ได้ผู้เพิ่นเป็นผู้ให้
เออ
นอกจากว่าเพิ่นจะไปเอาอยู่หม่องอื่น ถ้าอยู่มาในนี่เพิ่นเป็นผู้ให้ต้องให้ผู้อื่นเอาให้
เออ ปู่บ่ซื้อละให้ลูกหลานนั่นล่ะเป็นผู้ซื้อให้ค่อยได้
นางนี่มันซื้อบ่ได้ดอกอีนางนี่นะปู่บ่ให้มันซื้อ
บ่ซื้อ
ปู่บ่ให้อีนางน้อยนี่ซื้อ
อืม
เออจำพวกผู้ขานี่ซื้อได้ โศกมีลาบเด้อปู่เอ้ยแต่ถือบาทเดียวผู้ขาก็ฟ้อนอ้อมบ้าน
อันเฉพาะของเพิ่นเฉพาะ
สมัยปู่สูบอันนี้น่ะ
โอ้
เพิ่นสูบอันใดใบตอง
แต่ใบตองอันนี้
มันเป็นใบตองใบ
มักใบตองอันนั้นบ่
ใบตองอันนี้คันสูบได้ก็สูบได้อยู่
แต่ต้องกล้วยมานะ
ใบตองกล้วยสมัย
แต่มันก็หายังไม่ต้องไปซื้อน้ำแน่น
หมองนี่เป็นบริเวณของปู่ทั้งหมดน่ะ
นั่นแล้วเอามากล้วยมานอนน้ำกล้วยก็บ่อยากลุกมันเย็นเด้ผู้พี่น้องก็บ่ถามนาเว้าซื่อๆลูก
อยาก หูหยังสู้เว้ามาโลด ฟังเด้อปู่สิเว้าเด้อ
เอา
มันสิอยู่ทางเทิงอันที่นางให้
กระซิบบันซ่าหาเพิ่นเด้อกับปูนี่แล้วเป็นผู้บอกเพิ่นไปเหยียบให้เพิ่น ไปดอนผู้ตาก็ไปบอกให้เพิ่นไป
ปู่เขียนให้ลูกมึง
ตามไป
ชัดๆแน่
สูบให้อิ่มๆสักวันนะ
ให้ปู่ให้เบิ่งแม่
ให้ดังเด้องวดนี้
ให้ดังขึ้นคือเก่าเด้อ
ให้ดังขึ้นคือเก่าเด้อ
หลัง
คนมันบ่มีสัจจะ
โอ้ท้องก็ให้เหลื่อมให้ใสคือเก่าเด้อปู่ ให้โป่งขึ้นมาให้เหลื่อม
เทพกับมนุษย์เพิ่นมันบ่คือกัน
ก็สร้างเขาซุ้มหมู่นั่น เขียนดูปู่เอ้ยอยากได้อยากเห็นดู ตัวใดตัวล่างตัวใดตัวบนก็บอก
ที่ปูให้หนละ อันที่ปูเมตตาเพิ่นให้หนละ
เออที่ปู่เมตตาละแล้วว่า
แล้วก็เขียนให้แล้วก็บอก
ใดสิเป็นล่าง
ของไฟก็เป็นบุญนะ
ของอีนางของอีนางเดือน
เป็นบุญบ่ ปูสิให้ล่าง เอาคักๆเด้อนั่นละ
น้ำ
ขีดเอาเขียนเอา
น้ำปูเด้
ขีดเอาเขียนเอานี่ก็ของปูบ่
แม่นน้
ขีดเอา เขียน
ปวดแล้วเด้
โอ้ยเอา เดี๋ยวไปสวงให้เศร้า
เอามาก็เจ็บแอวหลังเจ็บเอวเนาะ ให้อยู่จักพันปีเราค่อยมาเจ็บเอวกันนั่น มาจะแม่นเจ้าตอมข่อยเนาะ จะแม่นข่อยสิถูกเลขเนาะ ก็มาตอมข่อยโพด
โอ้
เป็นไง ตัวไหนบอกออกมาเลย
ว่าเป็นตัวแล้วนะ
ภาษาเขาภาษาโกผมผู้ลูกหลานบ่จัก
ก็
อ่านภาษาโบราณบ่ออกเนาะ
ภาษาเขา เขียนภาษาไทยเด้อภาษาขอมมันบ่รู้เด้
เพิ่นเขียนภาษาเพิ่น
เขียนแล้วเพิ่นเขียนภาษาเพิ่น
76 บ่ปู
ออก
ถือบ่
เอา เอา
เอาแจ้งๆเลย
เอาคัก
อ่านบ่ออกค่ะปู่
<laughs> อ่านบ่ออกมันเป็นภาษาค่ะภาษาขอมสมัย
ปึกแท้ปู่
ภาษาเก่ากับภาษา
เพิ่น
อันนี้
ใหม่เขียนบ่ออก
เอาภาษาไทยโลดมันค่อยออก
เด้อขออนุญาตเด้อ
ปู่เขียนแต่อันนี้เป็นอันอื่นปู่เขียนบ่เป็น
บ่เขียนแต่นี่เป็นอันอื่นจัง
คือเบิ่งเอาซุอย่าปึก
ปึก
มา
เบิ่งเอา
เลย
เมืองไทยเพิ่นเขียนแต่ตัวอาราบิกเนาะค่ะตัวไทยเนาะ
เลข7ดินั่นเนาะ
7ค่ะ7
แม่นบ่ คือขอดลงไปจั่งซั้นตัวใดเนาะบัดนี้2โอ้ยเพิ่นก็เขียนตัวเก่าเพิ่นล่ะเราหั้นอ่านบ่ออก
6
7 6
726
726
แม่นบ่ปู่
คือว่าสิเป็นล่าง
เราก็สิเป็นบน
ตัดออกเนาะ
ก็ได้เป็น
สุอย่าปึกเด้อลูกเด้อสุอย่าปึกเด้อ
หางยาว
เนี่ยตัวเนี้ย
ว้ายมันก็ปึกละเนาะ
เนี่ยตัวเนี้ย
คันปู่เขียนให้อัน
เนี่ย
6 บ่ปู่
นั้น
มันมีอยู่เนี่ยตัวเนี้ยมันมี
6
6
6
แม่นบ่ค่ะปู่
726
2บ่ปู่ตัวนั้น2บ่26บ่
6โอ้ยมันมีตัวนี้6
บ่ จ้ะ
มันมีตัวนี้
6กันละ
มันมีตัวนี้เด้อ
ตัวเดียวบ่
สุอย่าลืมว่ามันมีตัวนี้เด้อลูกเด้อ
อ๋อมันมีตัวนี้
ค่ะค่ะค่ะ แต่ตัวทั้งหน้ายังอ่านบ่ออกอยู่ค่ะปู่
76มันเนาะเพิ่นว่าเป็นล่าง
76
นะคะ แต่ว่า6มันมีอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่ามันเป็นเลข2เนี่ยมันต่อเขียนเลข7แล้วต่อด้วย2ขอดหัวลงไป
เพิ่นว่ามันให้ล่างเนาะค่ะเนาะ
726
ล่างมันบอกว่าล่าง
ก็คือ 26เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
อย่าบอกไว้หลายตัวมันให้2ตัวคือ2ตัว เนาะค่ะ
ปู่เขียนตัวอื่นบ่เป็นเด้อลูกพากันฉลาดเอาเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ปู่เขียนจักโตค่ะ
หูแก้วตาทิพย์ลูกก็มีลูกพากันเบิ่งเด้อ
พากันสลาดเอา
สลาดเอาเด้อ
ลูกหลานปึกเด้อปู่เอ้ย
ปู่บ่บอกเป็นตัวบ่ปู่บ่บอกเป็นตัวบ่
ปู่ให้แล้วนี่ปู่ให้แล้วนี่ลูก
เอามันปึก
เอานั่นล่ะให้สองตัว
ปู่ก็เบิ่งบ่เป็น
อ๋อปู่เบิ่งบ่เป็น
เขียนภาษาอัน
อ๋อชัดแล้วกัน
เลขเป็นภาษาอังกฤษหานะมันค่อยอ่านง่าย
เป็นสามเป็นหยัง
อันนี้เพิ่นเขียนเลขไทย เขียนเลขสมัยก่อน
สมัยแต่เก่าๆเขียนเลขไทยบ่
76แต่ว่าเพิ่นย้ำว่ามีหก
มีหก
มีหก
มีตัวนี้
นะฮะ
76
726
แม่นบ่ปู่
คันแม่น
พากันสลาดเอาเด้อลูกเด้อปู่ให้ได้ซ้ำนี่ปู่ให้ได้ซ้ำนี่เด้อถ้าได้นี่ก็ซื้อมาฝากปู่อันนี้คือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้
ยาสูบ
สาธุ
กอกใหญ่
ก็สิฝากมาซื้อมาสิไปหาซื้อมาให้ก็สิมาฝากคือเก่าโอ้ยมากหลาย
มาเลยค่ะท่านผู้ชม
สาธุ เจ้แดงว่าเป็น726
พิจารณาเอาเลยเนาะ
ไอ้พิจารณาเอาเพิ่นบ่ให้
พิจารณาเอาท่านผู้ชมตีได้ตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ
ให้เฮานะ
บ่ปึกแล้วเจ้แดงเห็นชัดแล้ว
ความมาใครมา
นี่ เพิ่นก็เขียนลงมานี่
เด้อปู่ปวดเอว
โอ้ยสาธุค่ะปู่ทรงปู่สาธุค่ะ สาธุ
ไป
เดี๋ยวสิพิจารณาเอาดอกค่ะปู่เดี๋ยวสิพิจารณาเอาดอก นิมนต์ปู่เชิญปู่ค่ะ สาธุขันหาให้เพิ่นแหน่ขันหาเพิ่นแหน่
เนาะ
เออ
เอาเงินออกลูกเอาเงินออก
ขันหา
ให้อีหลาไป
ขันหาซุ่นเพิ่นไว้เลย
ย่ามาแท้
สาธุค่ะปู่สาธุค่ะ
ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มดแม่ด้วยค่ะท่านผู้ชม
นี่
ชมแล้วสวัสดีค่ะ
เพิ่นเขียน7แล้วก็ม้วนหัวลงมาขีดมานี่เป็น2แล้วขีดมานี่เป็น6 726ค่ะท่านผู้ชมไปเพ้นเป็น
อันนี้เป็นเลขไทยเป็นเลข
26
เป็นเลขหนึ่งเด้เจ้
ถ้าเป็นเลขไทยเป็นเลขหนึ่ง
จ้ะ
ก็บ่
นี่แหมบ่เพิ่นขีดหางลงมานี่อยู่เพิ่นขีดมานี่มานี่ก็ขีดหางขึ้นไป
ทางขึ้นไปอยู่ตัว
แม่นเพิ่นขีด
ขีดทาง
เพิ่นขีดหางขึ้นไปแล้วเพิ่นจังมาม้วนจังมาม้วนใหม่เด้
ลองเขียนเลขไทยไปว่ามันจะเป็นตัวใด
ตอนนี้ก็เป็นเลขหกนะ
สามมันจะเป็นจังสี่บ่
โชคไปด้วยกันนะคะ
แม่นบัดนี้เพิ่นขีดหางขึ้นไปหน่อยนึง
มาขอด
เพิ่นขีดหางขึ้นไป
เพิ่นมาขีดทางเด้ก็สิเป็นเลขเจ็ด
เพิ่นมาขีดหางซะก่อนขีดหางขึ้นซะก่อนบัดนี้เพิ่นจังมาม้วนเป็นเลขสอง
เลขไทยมันคือเลขสามมาละ
เอ้า
เพิ่นขีด
ไผตัวว่าตัวใดก็สร้าง
เพิ่น
ไผว่าตัวใดก็สร้างเจ้แดงว่า726เพราะว่านี่เพิ่นก็ขีดหางบัดนี้เพิ่นจังมาม้วนเลขสองเพิ่นจังมาเขียนเลขหกขึ้นไปบัดนี้ตัวนี้เพิ่นก็เขียนคือกันหางมาหน่อยๆบัดนี้เพิ่นจังมาตั้งศูนย์ใหม่เด้สองลงมานี่ใหม่บัดนี้ก็เลขหกใหม่เอา 726 ค่ะท่านผู้ชม
326 ก็ได้เนาะ
สามก็ได้ ผู้สิว่านะ
สามก็ได้ เจ็ดก็ได้
สามไทย
ขีดหางขึ้นไปมันเป็นเลข 7 เด้
แม่น เพิ่นขีดหาง ที่แรกขีดหาง ที่สองก็หางหน่อยๆ เพิ่นจังมาม้วนเป็นเลข 2
ขีดหางขึ้นไป
26 นี่ล่ะ ทั้งบนทั้งล่าง
เลข 3 แต่ขีดหางขึ้นไป
26 726 เนาะ
หก แต่เพิ่นจะย้ำแต่ว่าเห็นนี้มันมีหกเนี่ย อยู่ตัวเนี่ย มีหก
ย้ำแต่หก เพิ่นย้ำจนมนเบิด เห็นมัน
ย้ำเลขหก
ว่ามันมีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เอาวิ่งหกบนล่าง โชคหมานร่ำรวยกันทุกคนเด้อ สาธุปู่ งานหน้างานใหญ่ มาอีกเด้อปู่เอ้ย บ่ ถ่ายอยู่ที่แรกนั่นน่ะ ถ่ายอยู่บ่ไกล เดี๋ยวหาแนวปิดไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ กันทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ